มากอ่ะ
น่ากลัวมาก
โอ้ย ใจเต้นเลยตะเกีย
เดียวเลยนะ
ใจเต้นเลยอ่ะ เกือบ นี่ถอยสุดฤทธิ์เลยนะเนี่ยดูดิขึ้นควันดำเลยอ่ะ
ถอยเนี่ยนะคันใหญ่มาอีกแล้วอ่ะ
เออ
เลยไม่ได้
บ้าบอมากเลยอ่ะ โอ้ย คุณพระ นิดเดียวเลยนะตะเกียเก๋
ใช่ ก็ถึงบอกเขาไปได้ไงมันไปได้ไงไม่รู้ไป
โอ้ย โอ้ย ทำไมคุณแบบ โอ้แล้วนะมัน โอ้ย
ถอยให้แบบเยอะที่สุด
มันต้องถอยอ่ะแบบ ดูดิ เนี่ยเร่งเครื่องดำควันดำเลยอ่ะ โหประมาทมากเลยนะเนี่ย
ใช่
ใจหายแวบเลยตะเกีย
ดูแล้วไม่น่า ดูแล้วฝืนไปต่อโดนแน่นอน
โดนสิไม่พ้นหรอก
ยาว
โอ้ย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  โอ้ย โอ้คุณ น่ากลัวมาก อ่ะ โอ้คุณ
แล้วยังไงเนี่ยยังมัน control ยากแล้วไงตอนเนี้ย
เออเพราะมันไหลตามไอ้เนี่ยตามเรือใหญ่ไปอะแรงเฉื่อยแรงดูดเรือใหญ่มันดูดเข้าไปไง โหอันตรายว่ะ นี่เรือใหญ่มันดูดไปเลยอะเก๋
ใช่มันตีคู่แล้วไงตอนเนี้ย แต่ว่ามันยังดีว่ามันมาหนักข้างแล้วไงมันดีแล้วหันมาเจอสอง
โอ้นี่ต้องไปตามเรือใหญ่เลยอะ ดูดิติดข้างเลยอะมันเรือมันดูดอะ หูยอันตรายว่ะ
เออเขาจะทำไงนะ
ไม่รู้ดิเนี่ยมันดูดไปเนี่ย
อ้าวก็ไล่เขา มัน
ไม่แรงดูดมันแม่
มันแรงมันนั่นน่ะแม่
แรงดูดของเรือแล้วเรือมันลำเล็กอะ
มันไปด้วยเลยนะ
เนี่ยไปกับเรือใหญ่เลยอะ
มันติดไปเลยแล้วน่ะ
เออ นี่เขาต้องจอดเลยนะเนี่ย แต่ตะกี้ชนถ้าไม่หยุดนี่ชนจริงนะเก๋
ชนเลย
เนี่ยดูดิ เรือเขาเริ่มชะลอความเร็วแล้วอะ เรือลำหลังต้องเบี่ยงออกมาเนี่ย เนี่ยอันนี้ต้องเบี่ยงออกมาไม่ให้โดนเนี่ย โห
ไม่ขยับเลยอ่ะ
นี่ นี่ไงมันดูดแล้วมันแบบไปไม่ได้เลยดูดิ เนี่ยเขาหยุดละ
อะไรนะเปล่า
เรือไอ้นั่นเรือจูงเขาหยุดเครื่องชะลอเครื่องแล้วอะ เนี่ยดูดิ
ใช่ไงเพราะมันติดไงมันติดเลยอ่ะ
เออ นี่อันนี้เขาต้องเบี่ยงออกกินขวามาหน่อยเพราะว่าจะได้หลบ
โอ้อันตราย
ไปไม่ติดเลยติดแงกเลยอะ
สุดๆเลยอ่ะ
โหอันตรายมาก เนี่ยเรือเขาหยุดแล้วนะแต่ว่าแรงเฉื่อยมันเรือมันไปเรื่อยๆไงเก๋ถึงเรือไอ้เรือจูงหยุดแต่ว่าแรงเฉื่อยมันก็แบบเนี่ย มันก็ไปเรื่อยๆเห็นป่ะ โอ้
เขาจะหาวิธีแก้ยังไง
เออ ติดเลยว่ะ เนี่ย
ต้องรอให้มันนิ่งแล้วก็ดันออกอย่างเงี้ย
เออ
ก็ไป มาอีกข้างหลังอีก
แต่ เออเนี่ยข้างหลังเนี่ยออกเบี่ยงขวามาแล้วเนี่ย โหอันตรายจริงๆ โอ้ยเกือบแล้ว
ไม่แต่เรือลำนั้นน่ะเขาประมาทด้วยแหละเขา
ใช่
ก็ไปหาเรื่องนะ
ประมาทมากๆ เนี่ยเขาต้องหยุดแล้ว อันนี้ก็ต้องเบี่ยงขวาออกมากินขวาออกมา อุ้ยฟ้าสวยมาก
อะไรนะ
ฟ้าสวย แต่ฝุ่นเยอะเกิน โหลากไปไกลมากเลยน่ะ ทำอะไรไม่ได้เหรอ
อันนี้มันเรือข้ามฟาก
อืมมันเหมือนเรือข้ามฟากอะฮะ
นี่มือสั่นนะ
โหยเก๋เอ้ยช็อกเลยอะ เนี่ยยัง ติดแหงกเลยเอาไม่ออกเลยอ่ะ
ไปเรื่อยๆ
เออ โอ้ นี่ไงไอเรือข้างหลังมัน เรือข้างหลังเรือโยงนั่นไปละวิ่งขนาบข้างแล้ว หมาม้าเลยอดดูเลย ม้าไหวเปล่า ง่วงเหรอง่วงเหรอ ง่วงป่ะ
ง่วง
เอา
เอาไปดีกว่าปะ
ง่วงแล้วไปก่อนอะเบรกก่อน